หกคันใช่ปะ เงียบมากเลย
เมื่อกี้เข้าสี่ห้าตัวติดเลยนะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
เงียบ
เข้าเป็นช่วงๆนะ ถ้าเข้าก็เข้ายาวเนาะ
หัวเข้านี่แบบ
เวลาไม่
ปั้นไม่ทันอ่ะ
เนาะ
แต่อย่างที่วันวันนั้นน่ะผมบอกเลยว่าไม่มีช่วงไหนขาดเลย
เวลา เข้าติดเลยใช่ไหม
ติด จันแบบสิบเอ็ดโมงอ่ะ ถ้าเหยื่อไม่หมดนะวันนั้นอ่ะอยู่ยาว หมดพอดี
นี่นะครับ เงียบเงียบทั้งแถบ นั่งกันสักพักสัก นั่งดำหมดแล้ว กินกินมันจะกินเป็นช่วงนะครับที่นี่ ถ้ากินก็กินจัดเลยกินแทบทุกคันติดเวลาไม่กินก็หายไปหมด นะครับ ผมเอามาสี่คัน มีคันสปาร์ตันนะฮะ มีคันสปาร์ตัน แล้วก็ลอก ลอกก็จะเป็น บี จี Hero นี่เป็นคันไทคูนนะครับ สามคัน ใช้ลอกหมาป่า ทั้งสามนะฮะ นะครับ คันไทคูน เล่นบึกเล่นสวายได้ครับไทคูนนี่เหนียวมาก นะครับติดตามชมกันนะครับ ใกล้จะได้กลับละ
มีครับ แค่เงา ครั้งที่แล้วปลานิลล้วนๆ
เงียบ
ครั้งนี้เงียบ พี่คมเขาเอาไปหมดแล้ว
ต้องมาช่วงฝนตกครับ
นี่นะฮะ
ฝนตกนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปลานิลยังไงก็ต้องกินอย่างวันนั้นโอ้โหฝนตก จัดเลย
เดี๋ยววันนี้ก็ กลับกันแล้วนะครับ มัน เงียบด้วย แล้วต้องกลับไปทำงาน ก็ได้คนละ ห้าหกตัวนะครับ สามชั่วโมง ปลาเล็กๆนะครับ ปลานิลก็มีแต่ไซส์ปลาเค็ม
ใช่วันนี้คือแรงมาก
ไปแห้งไปแห้ง
พอได้ทอดครับ กับข้าวเย็น ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทีมงานมดกินปลาด้วยนะครับ วันนี้ก็ คงต้อง ลาไปแค่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ